ว้าวดูนี่สิ เอ๊ะ เออ อืมเฮ้ย เออ เฮ้ย ขอบใจนะเพื่อน มีบางอย่างผิดปกติ ทีมทูบ็อกซ์มาช่วยแล้วใช่ไหมทอช เร็วเข้าทอชเราไม่งานต้องทำนะ
ไงทีม ทู Box มีปัญหาเกิดขึ้นในป่าใหญ่ เกิดเรื่องขึ้นกับบิลโดเซอร์ เขาพยายามทำให้ขนมหล่นลงมาจากต้นไม้ แต่เขากลับเข้าไปติดอยู่ระหว่างลำต้นของต้นไม้นะสิ ทีม ทู Box เธอต้องไปช่วยให้บิลโดเซอร์เป็นอิสระแล้วล่ะ
อนิเมะวอชพร้อมอนิเมะทูพร้อม พร้อมลุยแล้วหรือยังทอช กำลังไปช่วยแล้ว เร่งมือเขาเถอะ เย้ไปกันเลย ทอชรีบไปกันเถอะ โอ้ เฮ้ย ไม่ต้องกลัวพ่อเบิ้มเราจะพานายออกไป อืม ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้เออ อืมอืม อืม เอออืมอืมเฮ้ยฮะ วู้ฮู้ มาเถอะ เราจะทำให้มันได้ผล ตกลง เอ๊ะ เออว่าแต่เป็นไรไป ฮะ โอ้โอ้ ว้าว โอ้ไม่เรากำลังจะชนแล้ว อ่าเฟียว ว้า เฮ้ย อืม เราต้องหาทางอื่นในการแก้ไขปัญหา โอ้ หยุดนะทอช ฉันนึกออกแล้ว ได้เวลาใช้ Anime Watch Anime Watch ทำงาน Anime พัก เริ่ม ว้าวว้าว วู้ฮู้ ทำให้เต็มที่เลยเพื่อน เออ เฮ้ย เบาๆหน่อยสิเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย โอเคได้เลย ว้าว ว้าว เย้เย้ใช่ ดีมาก ตัดสินใจเยี่ยม พร้อมไหมเพื่อน โอเคได้เลย เฮ้ย วู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วเข้าทอชเรามีงานต้องทำนะ Anime Watch พร้อม Anime ทู พร้อม พร้อมลุยแล้วหรือยังทอช กำลังไปช่วยแล้ว เร่งมือเข้าเถอะ เย้ไปกันเลย เตรียมพร้อมลงจอทอช ว้าว เออ เฮ้ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ อ่ะ เฮ้ยวู้เกือบไปแล้ว ว่าไง เตรียมรับมือ มาซ่อมกัน ไม่มีอะไรแก้ไขไม่ได้ด้วย Anime ทู โอ้เจ้าหมาบื้อ วู้ฉันต้องระวังหน่อย ไม่ เออ เออเออเราจะทำไงดีทำไงดีเออ ตกลง Anime Watch ทำงาน Anime Pop เริ่ม หวัดดี เราต้องการให้ช่วย เร็วเข้าไปช่วยมันกัน ไม่ต้องห่วงเราจะดูแลเธอเอง ทีมทูบ็อกซ์กำลังมา ว้าว นี่น่าจะได้ผล เตรียมรับมือ เย้ ว้าว นั่นสุดยอดเลย ไปไปไป เออ เออรอก่อนนะ เยี่ยมมาก การผจญภัยวันนี้สุดยอด เออ ว้าว ทีมทูบ็อกซ์ ภารกิจสำเร็จลุล่วง